ตัวซิลิโคนเดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเอียง
ก็อย่างที่รู้เนาะเสริมจมูกมาแล้วก็สิบปีนะครับหลักๆของปัญหาเคสนี้เลยครับคือเรื่องของการเห็นแกนจมูกชัดเจนนะครับแกนลอยเนื่องจากว่าใส่ซิลิโคนไปเนี่ยไม่ได้สอดเข้าไปใต้เยื่อหุ้มกระดูกดีๆเนาะเรื่องปัญหาจมูกมีความสั้นแล้วก็ปลายใหญ่ไข้อ่ะอยากจะแก้ไขได้ทรง slope ปลายพุ่งนะครับแล้วก็ปลายเล็กลงกว่านี้นะครับแต่สันจมูกยังคงอยากคงเดิมๆไว้นะครับลักษณะของตัวหินปูนที่มันเกาะเกาะอยู่เวลาเสริมมานานนั้นนะถ้าเกิด
ค่ะ อ่า
ขูดๆไปนะ
อันนี้คือหินปูน
นี่คุณผู้ชมได้ยินเสียงเลย
จะมีได้ยินเสียงหินปูนที่มันเกาะอยู่มันจะมีความแข็งบางทีพวกเนี้ยมันจะมีพังผืดเกิดรอบๆนี้ถ้าเกิดพังผืดที่มันเกิดไม่ดีบางทีมันก็ทำให้จมูกหดรั้งส่วนใหญ่แล้วจะเกิดตรงปลายนี่เนาะ
ค่ะ
ฐานจมูกเนี่ยมันไม่ได้ slope ใช่ไหมครับมันมีความตรงตรงมาแล้วก็งุ้มตกลงซึ่งมักจะเกิดจากการที่ตัวซิลิโคนเนี่ยมันกดปลายกระดูกอ่อนของเรานะเวลาเราเสริมเทคนิค close หรือ semi open เนี่ย
ค่ะ
นานๆไปถ้าเหลาซิลิโคนไม่ดีนะต้องย้ำว่าบางคนก็อาจจะไม่เกิดแต่ถ้าเกิดเหลาไม่ดีมักจะมีปัญหาแบบนี้ได้คือปลายจมูก drop
อื
นะมันถูกกดหรือบางทีปลายบางอย่างที่เคสนี้ก็มีเหมือนกันเรื่องของปลายบางหลังจากที่
ม ค่ะ ค่ะ
simulate ทรี ดี ไปแล้วเนี่ยคนไข้เขาก็อยากได้ปลายที่มีความพุ่งกว่านี้อีกนิดนึงนะ
โอ้โหค่ะค่ะ
วันนี้วันนี้ ใช่ครับก็เลยผมก็เลยยืดความยาวปลายมาอีกหน่อยนึงต้องบอกก่อนว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ่า ค่ะคุณหมอ
นะครับแต่ว่าทรง curve อะไรเงี้ยก็ได้ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เทคนิคที่เราทำนะเคสนี้เราก็มีการใช้ซี่โครงตัวเองเนาะเคสนี้คนไข้ทำหน้าอกมาแล้วแต่ก็จะบอกว่าคนที่ทำหน้าอกมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลเราใช้แผลเดิม
ค่ะ อื
ใช้แผลเดิมเลยนะครับไม่มีปัญหา
ม ยังไงฝากติดตามผลงานดีๆจาก The Art Clinic แล้วก็คุณหมอเจไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะลากันไปแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ